สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพนะครับ ช่วงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับจะมาแนะนำข้าวโพดหวานอร่อย ที่ไร่สุวรรณนะครับ เลยฟาร์มโชคชัยมาขาเข้าสระบุรีนะครับช่วงนี้นะครับคลิปนี้ผมบันทึกไว้เมื่อประมาณต้นเดือนกุมภานะครับ หากใครยังไม่มีของฝากหากกลับกรุงเทพนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ มาแวะซื้อข้าวโพดหวานที่นี่ได้นะครับรสชาติดีนะครับแล้วก็วิวสวยนะครับ จอด มาพักผ่อนพักรถแล้วก็เข้ามา ชมผลิตภัณฑ์ของไร่สุวรรณได้นะครับที่ ปากช่องนะครับผมได้มีโอกาสผ่านมาหากใครยังกลับไม่ถึงกรุงเทพนะครับก็แวะมาดู ของอร่อยเอาไว้ฝากเพื่อนๆนะครับที่ทำงานหรือว่า ญาติมิตรที่ชอบทานข้าวโพดหวานนะครับ บรรยากาศของไร่สุวรรณนะครับ มีดอกไม้สวยๆไว้คอย ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับด้านในก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากทางไร่นะครับ มีของฝากเป็นน้ำข้าวโพดนมข้าวโพดแล้วก็ข้าวโพดต้มนะครับตรงนี้นะครับ ซื้อทานเลยก็ได้หรือว่าซื้อเป็นของฝากก็ได้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับของไร่สุวรรณนะครับจอดรถเข้ามาแบบสะดวกสบายนะครับที่จอดรถนะครับ หากใครชอบทานข้าวโพดก็แวะกันได้นะครับริมถนนมิตรภาพนะครับ
ครับวันนี้เราเดินทางเราก็ได้ของฝากนะครับ ไปฝากคนที่กรุงเทพนะครับนี่ครับ ก็ข้าวโพดหวานไร่สุวรรณนะครับ
<laughs> ข้าวโพดไร่สุวรรณ
ไม่ได้แวะ3 ปีแล้วเฟื่องฟ้าบอกอยากกินมากเลยข้าวโพดที่นี่นะครับ
มีนมข้าวโพดด้วย
อร่อย อันนี้นมข้าวโพดอันนี้ขวดเท่าไหร่
นี่ขวดละ25
ขวดละ25นมข้าวโพดแล้วอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ถุงละ40
ถุงละ40ได้กี่ฝัก
หนึ่งห้าฝักเล็ก
5 ฝัก อ๋อ
ห้าฝักแต่มันฝักไม่ใหญ่
ต้องรอคิวนะครับถึงจะได้คนเยอะมากขนาดวันธรรมดานะ
อันนี้ต้มไม่ทัน เมื่อกี้รอคิวประมาณ15 นาที
ครับช่วงระหว่างเดินทางเข้ากรุงเทพวันนี้แล้วก็มา ถ่ายมา
ได้ค่ะ
แวะข้างทางแล้วก็ทักทายท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครอยากซื้อก็แวะมาฝั่งขาเข้ากรุงเทพนั่นแหละครับขาไปทางสระบุรีครับคลิปนี้ก็เดินทางกันต่อนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ